เอาละฮะ สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่เกมเมอร์นะกับเกม NIGHT CROWS นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการตีบอสนะครับ quest เอ่อยี่สามทับสามนะครับ <coughs> ซึ่งผมเนี่ย แม่นยำมันอยู่ที่แค่นี่เองนะ เดี๋ยวปิดแบบกันนะปิดแบบแม่นยำอยู่ที่ร้อยสามสิบแปดมันกด buff หมดแล้วนะ สำหรับสายฟรีนะสายฟรีนะฮะเรากด buff ใช้หมดเลยฮะเราจะมาตีบอสกันดูซิว่าเราจะตีมันได้ไหมเราจะมาหา ไอ้นี่กัน เราจะมาหา เราจะมาหา bug กัน เรียกเรียกเรียกลูกน้องออกมาก่อนครับ ลูกน้องมาหลังมาตัวก่อนเราจะเรียกลูกน้องมาฆ่าทีละตัวผม นั่นแหละ เอ้ยลูกน้องมันหลบไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่บอสมันจะหลบเยอะหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจอันนี้เราตีครั้งแรกนะ ตีครั้งแรกเลยนะเราไม่ได้ดูคลิปคนอื่นเลยนะเราจะมาหา bug กัน มันเป็นยังไงฮะใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสิ่งที่ผมคิดคือนี่ฮะไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็น bug bug ให้เราเดี๋ยวเราเรียกบอสมาก่อน มาละโอเคบอสมาละขอตีลูกน้องก่อน ขอลูกน้องก่อนครับผม เราจะปรับเลือดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนปรับให้เต็มร้อยไปเลยครับ ฆ่าลูกน้องก่อนยืนแทงก่อนนะเดี๋ยวเราปล่อยให้บอสมันรีกลับไปรอบนึงก่อน เราจะต้องฆ่าลูกน้องมาให้ได้ก่อน ทำนี้เนี่ย ผมจะแตกก่อนไหม โอ้ โอ้ โอ้แตกก่อนไหมผมจะฆ่าลูกน้องมันทันก่อนไหม โอ้จะต้องวิ่งแล้วครับ ต้องวิ่งรีเลือดหน่อยนึงแล้ว ไม่โดน ไม่โดน งานเนี้ยหยาบแล้ว งานหยาบแล้วทุกคน ไม่สามารถบินในการต่อสู้เดี๋ยวรอ skill เรียนนะ เอาที่ลูกน้องดีไปแล้ว เวนเลย เอาไหมฮะรอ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  เราต้องเรียกบอสเป็นออกมาได้อะ ดีเลยครับ รีกัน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  รีเลือดฮะ เนี่ยตัวนี้มันมีประโยชน์นะทุกคนนะ เวนเนี่ย ผมรู้ว่ามันใช้ได้เว้ยผมว่ามันต้องใช้ได้ เพราะว่ามันมีมาให้เราใช้เว้ยตรงเนี้ย มันก็ต้องใช้ได้ปะนะ เพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องใช้ได้ทุกคน แล้วอีกอย่างคือเราบินได้ด้วยประเด็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เราจะบินขึ้นข้างบนเนี่ยแล้วเราตีบอสกันนะคนมันมันต้องใช้ได้แน่นอน ผมเชื่อมั่นนะในความรู้สึกผมนะ ในความรู้สึกผมมันต้องขึ้นได้แน่ตรงเนี้ย ผมจะลองขึ้นดูนะ ต้องขึ้นได้ เราจะบินรอนอยู่งั้น ผมจะบินไปรอบบอสไปดีวะ เนี่ยมันต้องได้ดิมันต้องได้อะ จะโดนยิงตกปะเนี่ย ชีวิตมาแล้ว นะ เฮ้ยแม่งลีแม่งลี ผมแม่งเรียกพวกมาเป็นขโยงเลยยะโด เรียกบอสไปละ ตีน้อง ตีน้องตายไปเนี่ย ปัญหาคือลูกน้องตัวนี้เราต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนนะ งั้นมันเกะกะไม่งั้นเรียกบอสมาไม่ได้ครับ อ่าโอเคแตกแน่แตกแน่บอสอะ buff ผมหมดว่ะ ต้องเปิด buff ก่อนแล้วกัน เปิด buff ให้เพื่อตีบอสครับ เดี๋ยว buff เลยยังไม่เปิดวะ โอเคเราไปทำ buff กันก่อน ปล่อยโดนบอสตีครับผม กินก้อนนี้แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนบอสอะ คุยก่อนเดี๋ยว ลองที่หินก้อนนี้ครับผม กระโดดขึ้นดิ ติดหินว่ะ โอ้ยผมจะโดนตีตายแล้ว บอสมึงไปรีก่อนเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องให้มันไปรีเลือดก่อนนะบอสอะ โอ้ยเดี๋ยวเราวิ่งให้หลุดระยะบอสไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกครับให้บอลบอสมันวิ่งหลุดระยะก่อน ไอ้เหี้ยนักธนูมันตามอีกเวรนี่ หลุดระยะบอสแล้วโอเคเดี๋ยวเราต้องรีให้มันพ้นรีเลือดก่อน แม่งผมวิ่งเป็นทางนักธนูอีก ตรงนี้มันขึ้นได้มันมันต้องมี step ใช้ไว้ทุกคน เชื่อมั่นว่ามันต้องใช้ได้ โอเคเรา รอรีเลือดก่อน อันนี้คือบอสในบอสนะทุกคนนะเราจะผ่านด่านทั้งหมดสามขั้นนะทุกคน ผ่านฆ่าลูกน้องสิบตัวนะครับแล้วก็มาฆ่าลูกน้องอีกหกตัวนะครับแล้วก็มาฆ่าบอสนี่ฮะแล้วก็มีลูกน้องนี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราฆ่าบอสได้เราก็ไม่น่าจะฆ่าลูกน้องได้นะ เพราะเราจะไม่ได้ดูคลิปคนอื่นด้วยโอเคเราใช้ auto อยู่ตรงนี้ โอบัฟครับผมนี่สิบนาที ใช้ก็อีก เราอยู่ที่แม่นสามสิบแปดครับ เราจะล่อบอสมา จะเรียกลูกน้องมาครับ มาแล้ว โอเคมาแค่ลูกมาแค่บอสตัวเดียวครับผม ตี ตีถึงไหม บอสมันตีผมถึงบอสไอ้บอสมันตีผมไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย บอสเป็นโง่จังวะ ชึบ ตีผม ตีตี ตี วิ่งลงครับ เฮ้ยกดขึ้นทางนี้ ตี โอ้ยมันโง่วะ ผมว่าบอสไม่โง่ทุกคน ต้องรอมาใหม่แก อย่างนี้นี่ หินตรงนู้นใช้ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ดี ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ ตรงนี้ใช้ไม่ได้เหรออืม ต้องหาวิธีล่อมันออกมา ต้นไม้ไหม วิ่งล่อ ลูกน้องมันจะตีผมมาดิประเด็น ไม่แต่บอสตัวนี้มันวิ่งช้านะคนนะ แทบไม่ต้องทำบัฟเลยก็ได้นะผมว่า เขาอาจจะหลบทันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูซิว่าระยะบอสมันสุดแค่ไหนผม ผมจะวิ่งไล่มันนะ กลัวลูกน้องจะมาสับผมอ่ะประเด็น วิ่ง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  รู้จักหนังอินเดียไหม บอสมึงรู้จักหนังอินเดียไหม เออ รู้จักหนังอินเดียไหมฮะเราเลือดมาประมาณพันสามนะตอนนี้เหลืออยู่แปดร้อยนะ ยังไงละ เชฟ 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 เฮียมือธนู มือธนูมือหอกแม่งมาคน เวนเลย ต้องต้องฆ่าทหอกกันต้องฆ่าธนูฮะ ธนูเวนมันตามมาได้ไงวะ ต้องฆ่าธนูนะ ตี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  ธนูจะตายแล้วธนูจะตายแล้วกูก็จะตายด้วยครับผม ธนูจะแตกเราก็จะแตกด้วยครับผมขึ้นมาขึ้นมา คนหอกแม่งมาอีก เวนเลย อือฮึอือฮึ โอเค บอลวิ่งลงงานครับผม ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนโอ้ยเดี๋ยว แล้วไอ้คนหอกมันเสือกอะไรด้วยวะ เนี่ย ไม่ได้เราเราต้องกำจัดลูกน้องมันออกให้หมดก่อนทุกคน ต้องให้มันเรียน เชี่ยลูกน้องหอกมันเหิมจังวะ แตกหนึ่งก็แตกหนึ่งเริ่มใหม่เลยนะ ลูกน้องหอกมันวิ่งไวพอๆกับบอสเลยนะ ปีหลอดแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮียติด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 เดินไม่ได้เอ้า ไปผมติดบอส จะแตกแล้วผมอะโอ้โหเลือดเลยสามร้อยเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งให้บอสดีก่อนโอ้โหแม่ง ต้องฆ่าลูกน้องให้หมดก่อน เราชนะบอสไม่ได้นะแต่เราต้องฆ่าลูกน้องให้หมดก่อน ฮิวฮิวเลือดไปครับฮิวเลือดไป ฮิวเลือดไปฮิวเลือดไปก่อนฮิวเลือดไปก่อน ฮิวฮิวฮิวเลยไวดิเฮ้ย ฮิวไวหน่อยเร็ว โอ้ โอ้ ลูกน้องหอกมัน หอกอ๋อหอกไปอยู่ฝั่งนี้ทุกคนมันเลยเห็นเรา เราต้องลอยหอกเกี้ยนี่ออกมาก่อน อ๋อ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ลูกน้องหอกมัน อ่า เดี๋ยวฉันตีก่อนมึงไป เยี่ยมเดี๋ยวลูกน้องออกมา นี่ไงอยู่คนเดียวไม่เจ๋งแจ๋วไงโดนไปสกิล อยู่เดียวไงครึ่งหลอดเลยไง ไม่เจ๋งแจ๋วทุกคน ไม่เจ๋งแจ๋วแล้ว เรียบร้อยโอเคเรารอบบอลได้แล้วครับเนี่ย หมดยังลูกน้องหมดยังหมดแล้วนะโอเค จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 จึ๊บ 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 มาวิ่งขึ้นวิ่งลงครับผม จึ๊บ มันง้างปุ๊บเราโดดลงครับผม เราต้องฉลาดกว่าบอสนะเราต้องฉลาดกว่าเกมครับผม ปึ๊บ โอ้ยเฮ้ย นี่นี่ จึ๊บ จึ๊บ โดดไปขึ้นวะ โดดไปขึ้นติดแม่งติด อืม ตีผม เราลงมาหน่อยนึงมันน่าจะตีไม่ถึงนะ อุ้ยแม่งกระตุก นี่ไงนี่ไง นี่ไง เราต้องวิ่งให้บอสมันระยะยาวๆครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง งงไปดิงงไปเลยบอสงงไปเลยบอสงงไปเลย วิ่ง วิ่ง วิ่งรอครับผมวิ่งรอเลยวิ่งรอเลย วิ่งเฮ้ยแค่ขึ้นตรงนี้มันก็ได้นี่ นี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับผม ปั๊บปั๊บ ลงมาครับผมมาลงมาลงมา ลงมาน้องอย่าอย่าทำโง่ นี่พี่ขึ้นอย่างนี้ก่อน ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคิน กดกดขึ้นหน่อยนี่ มันเห็นมันถึงแล้วอยู่ นี่ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า ข้าชนะเจ้าแล้วอนาคิน ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า นี่ไงล่ะนี่ไงวิ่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 ง ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า ข้าติดวะ ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอนาคิน ไปไปแล้วเนี่ยเราจะวิ่งวนวนล่างวนๆอย่างนี้ทุกคนนะ เพื่อเราจะฆ่ามันได้ อุ้ยยังถึงไม่ถึง มันตีถึงทุกคนลงมาหน่อย เราไม่ถึงนี่ไงนี่ไงมาดีมาดีมาดี เสียงเจ๋วล่ะเสียงเจ๋วมา เสียงเจ๋วมา เสียงเจ๋วมาวิ่งครับผม โดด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  หมุนตัวขึ้นมาผม แล้วเราก็เตะ อยู่สูงกับเจ้ามันง้างทีเดียวเราวิ่งลงฮะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง โดดขึ้นครับผม ข้าอยู่สูงกับเจ้านะคิน ลงครับผม นี่ไง ขึ้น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  ตีไป ตีไป ตีเราลงทีนึงแล้วเราลงฮะ เราก็ตีไม่โดนนะเรามิดเหมือนกันนะ เราแม่นยำน้อยครับผม แต่ก็โดนอยู่นะสองหลอดนะสองหลอด นี่ไงวิ่งหนีระยะมาเรื่อยๆครับผมตีเราทีนึงก่อนแล้วเราก็ลงมา เพื่อที่เราจะรีเลือดทันนะ รอนะรอมา ไม่ต้องใจร้อนนะไม่ต้องรีบ วิ่งไปรับมันหน่อยฮะเดี๋ยวมันตีเราไม่โดนนะเดี๋ยวมันรี โอเคเราลงมา ตายอยู่สูงกับเจ้านะคิน ตีเราโดนตีเราขึ้นมาข้างบนแล้ว นี่ใช้ได้ทุกตัวครับบอสเนี่ย บอสงงๆอย่างนี้ ผม นี่เราใช้เลือดประมาณพันสองนะตั้งแต่เริ่มด่านเริ่มต้นนะ ตั้งแต่แบบ บอสในบอสนะตั้งแต่ บอส quest ที่หนึ่งนะตั้งแต่ลูกมันลูกกระจอกมันนะ จนมาถึงเบสบอสด่านที่สามนะ แนะนำให้เป็นแม่นร้อยสามสิบห้าขึ้นไปนะทุกคนนะ ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะตีลูกบอสไม่โดนนะ ลูกกระจอกมันอ่ะ อาจจะตีลูกกระจอกมันไม่โดน ตอนนี้เราใช้เลือดไปประมาณแปดร้อยหลอดครับผม ไปกันเลย อุ้ม อุ้ม อุ้มอุ้ม ข้าอยู่สูงกับเจ้าอนาคินเราชนะแล้วฮะ ง่ายๆครับผม วิธีนะฮะก็คือไปลากลูกน้องออกลากลูกน้องมันออกมาฆ่าทีละตัวทีละตัว หรือไม่ฆ่าลากลูกน้องฝั่งตรงนี้ให้ออกให้หมดนะฝั่งตรงนู้นไม่ต้องกันนะ แต่แนะนำถ้าแนะนำคนพลังน้อยๆเลือดน้อยๆนะแม่นยำน้อยๆแนะนำให้ลากออกมาฆ่าให้หมดครับผม ลากลูกน้องออกมาฆ่าให้หมดค่อยมาฆ่า มาเจอการง่ายต่อการตีบอสนะ เราพยายามปักอะไรมาเปลี่ยนเรียบร้อย เอาผ่านแล้วนะใช้เลือดประมาณ ถ้าเดาประมาณแปดร้อยหลอดนะ เพราะเราเอามาประมาณพันสอง เอาเลือดไว้แค่แปดห้าผมไปไปรับ quest ต่อ บทที่ ยี่สิบสามทับสามนี่คืออะไรคงไม่มีบอสอีกแล้วมั้ง นี่ไม่คงจะไม่มีบอสอีกแล้วนะ ช่วยเรียบร้อยฮะผ่านนะเฮ้ยไอ้เหี้ยบอสไอ้บอส เฮ้ย โอ้เดี๋ยวฮัลโหล คุยกันก่อน เฮ้ยมันจะมีบอสอีกแล้วเลื่อนเหลือสี่ร้อยห้าสิบ เว้ยเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคุยกัน อุ้ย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  โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาไงเนี่ย เอาไอ้ห่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมยาก่อน บอสในบอสอีกบอส โอ้นึกว่าหมดแล้วเนี่ยตีลูกกระจอกไปแล้วมันจะมาเจอแบบหัวหน้าบอสมันอีกเนี่ยโอ้โหหาย ไหววะเดี๋ยวเดี๋ยวลากลากบอสมาดิ เฮ้ยมานี่ดิ มึงไงชาย โหลถึงเนี่ย เฮ้ยลูกน้องมันออกมาแล้วลูกน้องมันออกตัวแล้วโอเค โอ้ยโง่นี่ก่อนเลยฮะ โอ้ยล่ามทีละตัวโอ้นึกก็หมดแล้ว ที่ไหนได้ยังมีอยู่เนี่ยโอ้ ย ขับเลือดเรามานะฮะอย่าเลือดเราหมดฮะ เรามาพันสองในประเด็นน่ะ จะไหวไหมเนี่ย เออมิดมือรัว ได้อยู่ได้อยู่ เราจะไปยืนรอบอสหน่อยมันมี step นะทุกคนนะถ้าเราไปยืนแบบอยู่ในระยะบอสเนี่ยบอสมันจับยากนะ ที่บอส ไอ้มึงอ่ะมานี่ดิ บอสมานี่ดิ นี่ไงมาแล้วมามาแล้ว แต่ไอ้เหี้ยลูกน้องมันมาดิประเด็นเนี่ย วิ่งวิ่งหนีกันวิ่งหนีกัน ไปหาลูกน้องมันมามาด้วยตัวหนึ่งประเด็นเนี่ย ต้องไปแบบหาจุดก่อน คือตรงนี้ตรงกลางตรงกลางเราใช้แค่ลูกให้บอสมันออกมาแค่ตัวเดียว แล้วค่อยจะไป ทำอยู่ในระยะก่อน บอสมันยังไม่เห็นเราเข้าไป เข้าไป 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 ลูกน้องเราจับเรดาร์เราได้ครับผม อาหารโหด ที่ เงี้ยมันออกมาเป็นกระโยงไงเฮ้ยตัวนี้ไม่มิดว่ะตัวนี้ไม่มิดตัวนี้กาก มันกากหรือเรา skill โดน มันน่าจะ skill โดนนี่ ตายอยู่สู้กับเจ้านะโอเค รอกันรอกัน รอให้บอสมันจับระยะเราได้ครับ ลูกขี่ขี่ม้าเหมือนกัน ได้ไหมรอดูก่อนฮะ รอสักพักนึงฮะ เมื่อกี้ลูกน้องมันจับขยับเราได้นะเราขยับ บอสมันจับระยะเราได้มันจะวิ่งออกมา ลูกน้องมันฮะ ลูกน้องมันฮะจับระยะเราได้ ถ้าลูกน้องมันทิ้งแล้ว ต้องค่อยๆเข้าไปอย่างนี้นะ เลือดพันสองเราไม่น่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้ได้ไงว่ามีบอสในบอสอีกทีนึงยากมาก ใครที่เตรียมตัวมาไม่ดีนี่ยากเลยนะแนะนำเอามาประมาณสองพัน ไม่เอามาสอง น่าจะอยากจับ กดอย่างนี้ให้บอสมันจับเรดาร์ได้ เพื่อไม่ให้ลูกน้องมันจับเรดาร์ได้นะ มาแล้วมาแล้ว จับระยะเราได้ที่ตรงนี้เลย ที่เดิมฮะ ที่เก่าเวลาเดิม ทีไปดิ ที ทีไอ้ยี่แม่งหลุดหลุดหลุด หลุดเว้ยมันหลุดระยะบอสเรา อ่าเอ้ยเอาใหม่ฮะ ต้องให้มันตีทีก่อนนะเพื่อไม่ให้มันรี มายังมายัง มายังฮัลโหล ไม่ใช่ เตรียมเข้าอยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ นี่ผม ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ตีไม้ขาไม้ตีมันขึ้นหัวตี ตีมันขึ้นหัวว่ะ ระยะระยะตีไกลฮะระยะตีไกลอ่ะต่อยตัวนั้นฮะ ตรงนี้ฮะ เอาไว้มันตีครับผม ตีอ่ะ ขึ้นครับผม นี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ ไปถอยมาครับผมตีที มันตีทีทีนี้วิ่งมาวิ่งย้อนฮะ มันง้างแล้วเราขึ้นเลยฮะ มันง้างอยู่เราขึ้นเลยฮะเพื่อไม่บอสมันเลยฮะ ตีแล้วถอยครับผมตีแล้วถอย ตีแล้วถอย ตีเราทีนึงแล้วเราลงฮะ ครับผมยืดระยะมาฮะ ยืดระยะมาครับผม ตีเราทีนึงฮะ แค่ทีเดียวนะอย่าไปแทงเยอะนะเดี๋ยวเลือดเราหมดนะสามร้อยแปดสิบกว่าหลอดนะผม สามร้อยแปดสิบกว่าหลอดเราจะไม่เดือดนะ ถ้ามันอยู่อย่างนี้นะ ยาวใจ เลือดจะเป็นประโยชน์ ขึ้นได้ผมบอลขึ้นได้เฮ้ย เถิงว่าเถิง เถิง ระยะมาก เราละ เรายืดระยะบอสมาฮะ เลือดเราจะพอ เลือดเราจะพอไหม แล้วตีไม่ค่อยโดนด้วยประเด็น ได้อยู่ได้อยู่ ตีผมยำตีฮะ ตีโดนทุกดอกฮะ ขึ้นเลยฮะโดดโดดโดด นี่ นี่ นี่มีเลือดทั้งหมด มีอะไร นี่ยังไม่ผ่านรอบแรกกันเนี่ย ผ่านหลอดหนึ่งแล้วฮะ ตีเราแล้ว ได้อยู่ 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 ขึ้นมาหมดแล้วผม ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่ ตียังตียัง ตีเราแล้ว วิ่ง วิ่งมา ตีเราแล้ว ครับเราขยันกันดี อ่าให้มันมีเลือดทัน เลยพัดพัดสีสีเลือดมี พัดมันโง่จัด ขึ้นมา ใส่ขึ้นมาดิมึงใส่ขึ้นมาพัดโง่เร็ว รอดแล้วสลีดิสวยมากเลยนะเลือดผมไม่พอนะ ถ้าเราปล่อยบอสลีนะเราก็ต้องเริ่มใหม่แต่ต้นเลยทุกคน ยากมาก ไปสองแล้วรอด หายไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับผม วิ่ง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  หลอดสู้ หลอดสู้เท่านั้น ไป ไม่ทำไหวแล้วตัวสลีมาก โดนมันจะลดเริ่มประมาณนี้ ไปโดนหน่อยไปโดนหน่อย โดนเยอะหน่อยเพื่อน เข้าแล้วเริ่มดู เอออย่าโดนโดนโดน โง่อยู่คน กระโดดไปขึ้น ไปวัดเลยไปอยู่กับเจ้าอาราคิน มา เรายังไม่โดนนะ ผมจะไม่มีบอสตัวที่สามแล้วนะ ยาผมหมดแล้วนะยาผมหมดแล้ว นี่มันแตกแล้วจะแตกแล้วเราก็จะแตกแล้วผมวัดไปเลยเรียบร้อยชนะ
Now, now, everyone.
โอ้
Let's not overcomplicate the situation, shall we?
นี่ด่านบอสยี่สิบสามนะ ยี่สิบสามทับสามมันโหดมากเราจะได้เป็นยาขวดใหญ่นะทุกคนยาระดับสองนะ ตอนนี้เรามียามีระดับหนึ่งและยาระดับสองคือยาสีฟ้านะถ้าเราใช้ถึงสีฟ้านะ ไหนผม มีไหมเนี่ย ผมไม่มีนะนี่คือ monster ปกตินะทุกคน ยากมาก
It seems I've arrived in the nick of time.
ได้
We shall head to Chelano.
นี่ไม่มีเลยนะ เดี๋ยวเรา มีหมู่บ้านเนี่ย
Thank you for your hard work.
ใครอยากจะไปเล่นนะครับผมก็ไปแนะนำได้ครับเป็นการ ใช้ก้อนหินที่มีประโยชน์นะผมได้มาแล้วหนึ่งอย่าง ใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปซื้อยา เราไปซื้อยาก่อนนะต้องการ ไม่ไม่ โคตรช้ำไม่ได้มีคนต้องการ บ๊ายบายฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย